สวัสดีค่ะมื้อนี้มาส่งไอสาธิตค่ะ หลังจากเราจบทริปเที่ยวลาวมานะคะ วันนี้เอาผู้จัดการร้านจอนนี่แสบมาส่งกลับคืนสู่จอนนี่แสบค่ะ เสร็จเรียบร้อยภารกิจพาอายกินข้าวแล้วนุกก็สิแยกย้ายสิไปหากุหลาบบันเดอร์บันพี่กบเตรียมตัวรอน้องนันเลยนะคะซาวมีแห้งเรคคอร์ดของเฮานะคะ ไปกินหมูหันน้ำอายต่ออีกคือเก่าพี่น้องฝากพี่น้องติดตามรับชมนะคะ ในทุกวันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะคุณคุณคุณกินเขาว
หิวข้าวแห้งครับตอนเขาเขาเท่าเขาเท่าเขาเท่า
ข้าวเช้าอิหยังกินยาม
เขาเท่าไอ้กินไอ้กินแบบนี้
บ่
เมนูหยังคะนี่ของโปรดนี่ที่ว่าของโปรด
กล้วยเอ็นแก้วครับ
อืม
ก้อยเอ็นแก้ว
ก้อยเอ็นแก้ว
เมนูของโปรดพี่สาธิตก้อยเอ็นแก้วนะคะ
อืม
โอ้ยเมนูเด็ดของร้านนี้เลยนี่เลย
เอาคือ แบบว่ากั้นกั้นใจไว้เด้อร้านอื่นก็บ่ไปกินเด้สิกลับมากินอยู่จอนี่แซ่บเด้
เออแมน
อืม
ทีเด็ดทีเด็ด
อืม
ใส่พริกโดดๆจะคำอื้อผู้จอค่ะถ้าพี่น้องไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะพาน้องมวย มาส่งเรียบร้อยค่ะ
เนี่ย
กลับเข้าโหมดทำงานสวยสะพรึงแล้ว
ที่แรก ที่แรกมันก็มั่นใจดอกเริ่มหัวมันกูเริ่มบ่มั่นใจแล้วมันว่า
อืม พี่ออยยังตกใจเลยอู้ยแปลงโฉมนี่สวยงามมาก
เนี่ย บักบักแตงโมสุก
นี
อัน่อันนั้นบักแตงโมบ่ทันสุก
มีจักสีมีจักสีสุด
สองสีสีเขียวสีส้มจ้า
อ่า น้องชอบสีอะไรที่สุด
สีเขียวจ้า
สีเขียว เขียวเหนียวซับ
มันจะคือเพียงผัก
บ่ไม่ไม่คือไม่ให้มันเลือกไงบ่ให้บ่ให้โอกาสมันเลือกไงบอกว่าชอบจักสีของเมื่อกี้
สองสี
มีแค่สองสีบอกว่าชอบสีไหน
ข่อยก็อยากได้สีดำพู้นแหล้วในใจข่อย
เออ
แล้วสีข่อยว่ามันข่อยว่าศาลพระภูมิเหรอ
เออสดใสไงสดใสสดใส เสร็จภารกิจนะคะสำหรับที่อาจารย์นี่มอบหมายให้เฮาพาผู้จัดการกับน้องมวยไปเที่ยวลาวแล้วเฮาก็เอามาส่งเรียบร้อยไอ้ายยิ้มหวานๆเลย โอ้ยค่อยมากหลาย ตอนนี้เรากำลังงานตรวจงานอยู่ตรวจงานนี่คลิปที่เฮาลงไปในเพจฝากกดติดตามด้วยนะคะนันทพรแฟนเพจนะคะ แล้วก็ น้องหมวยมีเพจหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังแต่เร็วๆนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้อายพ่อไหนเล่นโทรศัพท์แต่ถ้านอนเล่นโทรศัพท์ยามใดมีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ติดตามน้องพันช่องทางของพี่จอนนี่ไปก่อนนะคะ แล้วก็เพจของพี่สาธิตนะคะ
ได้จำครับ
อ่ากดคำว่าเพจ เอ้ยค้นหาในเพจเนาะสาธิตตายต่ำอ่าเจอแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
แบบนี้